The real focus in this game is obviously
คลิปนี้ครับไปดูสองผู้ ยิ่งใหญ่ครับ
on the two super duper stars.
คริสเตียโนโรนัล โดครับ
There's one of them, there's the other.
ดวลกับเลโอเนลเมสซี่โดยตรงครับ
Here in Geneva,
เป็นเวอร์ชันทีม ชาตินะครับ
wearing the
โปรตุเกส ครับเจอกับอาร์เจนตินา
sky blue and white, the black shorts. Back to Meireles, who does.
เปิดฉาก มาพี่โดก็ได้ก่อนเลยครับเอาละครับโรนัลโดฝากมาครับตรงนี้ตวัดไปเลียดๆมาโดนสกัดได้ครับ มาดูทางฝั่งเมสซี่บ้างครับพลิ้วเลย เลี้ยงหนีมาครับเลโอเนลเมสซี่
Coutinho.
แม่ก็มาเจอกันโดยตรงนะครับเรียกว่าสองนักเตะสุดยอดแห่งยุคครับ เบียดแย่งบอลไปได้ครับเมสซี่ดูครับการครองบอลครับสุดๆครับเมสซี่ครับเลี้ยงแหวกแล้วก็แทงมาลูกนี้มาย้อนหลังไปหน่อยได้อีกทีครับเมสซี่ยกมาครับดิมาเรียดีมาเรียได้ปั่นครับแต่ว่าติดครับโมงอีกทีหนึ่งครับโอกาสลุ้นก่อนเป็นของลิโอเนลเมสซี่ครับ หลุดกรอบไปครับลูกนี้ เริ่มจะมีบทบาทมากขึ้นนะครับเมสซี่ครับ มาส่วนพี่โดยังเงียบๆอยู่ครับหาแล้วครับพูดถึงก็มาเลยโรนัลโดจ่ายมาลูกนี้ไม่ดีครับโดนหม่งดักไว้ กลับมาดูทางฝั่งเมสซี่บ้างครับหาแล้วครับตรงนี้มงตั้งไม้เพื่อนก่อนครับพยายามจะมุดหนีมา ฝากมาครับดิมาเรียเข้าในมาครับเลโอเนลเมสซี่เมสซี่จ่ายมาลูกนี้โอ้โหสุดๆครับมาแต่ว่าไม่ทันครับกาเบียโซ โอ้โหดูครับลูกจ่ายของเลโอเนลเมสซี่ครับ เกือบจะเป็นประตูครับ เอาอีกทีนึงครับเมสซี่เมสซี่หยุดไว้ครับกาเบียโซแทงมาลูกนี้มาไปล้มซะก่อนครับ เอเซเกลลาเวซี่อุ้ยเหมือนโดนเหนียวนิดๆเอาแล้วครับพี่โดครับมาไม่มีซีนอยู่นานเลยฝากมาตรงนี้ครับมูตินโญ่แทงมาอีกทีนึงแล้วก็ได้ยิงครับแต่ว่าติดเซฟ เมสซี่ครับเลี้ยงล้อมาดูลูกนี้ให้ดีนะครับเมสซี่ดึงจังหวะไว้ครับดิมาเรียวิ่งไปแล้วนะครับแล้วดูจ่ายครับโอ้โหบ้าไปแล้วครับ สุดๆครับลูกนี้ครับเลโอเนลเมสซี่แล้วก็จบที่อังเคลดิมาเรียครับ ดูเลยครับ วิ่งช่องนี้นี่สุดๆเลยครับ เนี่ยแล้วดูจ่ายไปครับโอ้ ตัดเกมรับของโปรตุเกสครับรวมถึงผู้รักษาประตูด้วยครับ มาดูครับ ไอ คิว นี่สุดๆครับเลโอเนลเมสซี่ โอ้แล้วก็ดิมาเรียก็จบได้อย่างยอดเยี่ยมครับ